นี่ตื่นเต้นยิ่งกว่าหมาอีกอะจะบอก
ไป
ลายกุชชี่เลยนะ
ใส่กุชชี่ด้วยไม่ธรรมดานะเป็นแบบเกิดมาบนกองกอนทองต้องนอนอะไรดี
อันนี้จานละเท่าไหร่
ๆเดี๋ยวนะ เดี๋ยวอุ้มให้
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
ที่นี่ กินเขา เดี๋ยวดู ไป
ป้าป้าครับมานี่ครับ ป้าป้า อย่างกับม้า เขาบอกทางลงแปดร้อยเมตรแต่เขาไม่ชี้ว่าลงไหน
ไม่มีทางลัดใดๆ
อ๋อคือปากตรงนี้ก็คือลงตรงนี้
ลงอย่างเดียว
นี่การแอคถ่ายรูปครับ
ถ่ายไหมถ่ายถ่ายให้
จากย้ายผมเป็น homeless นอนตรงนี้มาร่วมเวลาสามสิบกว่าปี ตรงนี้ตอนกลางคืนจะหนาวหน่อยนะครับ เราต้องซุกตัวไปใต้
เฮ้ยมันเย็นจริงๆอ่ะ
นะ
เย็น
เออ
ใช่ก็ผมเป็น homeless อยู่นี่มาสามสิบปี
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
คนที่นี่เขาจะมีการร่อนแร่ในการเอา
เร่ร่อนเร่ร่อน
<laughs> ที่นี่เขาบอกว่าเหมืองเป็นเหมืองแร่สมัยก่อนเลยแล้วก็แบบมีทรายกองแบบเยอะมากแต่มันผ่านไปหลายปีมันก็โดนน้ำอะไรพวกนี้
ก็ครับไม่เอา
เซาะไปเรื่อยๆมันก็เลยยุบตัวแล้วก็เกิดเป็นประติมากรรมตรงนี้
อ๋อ คือเขาไม่ได้ขุดใช่ไหม
เขาไม่ได้ขุดนะ เท่าที่เขาเล่าเล่าต่อๆกันมา
ขึ้นไม่เป็นน่ะเขินเลย
เกิดจากน้ำ
คือน้ำเป็นแหล่งน้ำเป็นเหมือนแอ่งก็เซาะไปเรื่อย
มันเป็นทรายเว้ยมันเป็นทรายแบบเป็นกองทรายแล้วเหมือนฝนฟ้าอะไรพวกเนี้ยหลายๆปีเข้าอ่ะมันก็ยุบตัวลงมามัน
ๆอื
อะไรที่อยู่ในอุทยานเราเข้าไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ให้เอาหมาเข้าทำไมหมา
เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าสัตว์เขาเรียกอะไรนะ
สัตว์ป่า
สัตว์เลี้ยงเข้าไปเราไปอึไปฉี่อย่างเงี้ยสัตว์ป่าเขามากินอึอ่ะเขาติดเชื้อเพราะว่ามันมันเคยมีที่แบบว่ามีคนเอาแมวเข้าไปมั้งแล้วก็ไปอึแล้วทีนี้กวางอ่ะไปกินอึแล้วพอกินอึปุ๊บก็กวางติดเชื้อ
ก็กลายเป็นแมว
ดูโอ้โหปากเหี่ยว
<laughs> ลดเกรดตัวเอง
กินได้ยังไงน่ะ ก็นั่นแหละกวางก็ติดเชื้อเขาก็เลยยกเลิกการห้ามเขายกเลิกการให้สัตว์เลี้ยงเข้าไปในอุทยาน
เสียดายที่เขาไม่ต้อนรับลูกๆของพวกเรา มันไม่ใช่หมามันลูก
เออคุณกันคะเมื่อกี้คุณขับรถเข้ามายังไงคะ เหยียบคันเร่ง
เออเหยียบมันเร่งบังคับพวงมาลัยครับ มีแต่เบรกได้น้อยบางทีเราพูดไม่ค่อยช้าเลยตอนนี้ ความมาก็โอรีไว้
ถ้ามีทางแยกให้ไปซ้ายหรือขวาคะ
ขวาใช้ดีครับ
<laughs> ก็คือมาซ้ายนั่นเอง มันจะมีป้ายบอกอยู่ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอก็แกมองป้ายไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ก็เข้ามานิดนึงจะเห็นป้าย
ป้ายเขียวๆอ๋อตอนเลย
ตอนเลือกทางเสร็จแล้ว เลือกทางเสร็จปุ๊บนึงก็จะแบบอ้าวเห็นป้ายแล้ว
แต่จริงๆทั้งสองทางมันทะลุมาได้ป่ะหรือว่าไม่รู้
จะลองถอยออกไปแล้วเข้ามาใหม่ดู
<laughs>
เธอจะให้คำตอบอีกทีนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.
นี่นี่นี่ถ่ายป้ายก่อนเลยว่าความดำมันขนาดไหน
Audio Jungle.
นี่ไง นี่ไง
ว้าว
นี่ดำแล้ว ดำแล้วยัง
มาแล้ว มีกระดำแล้ว
ดำเยอะกว่าตอนที่แกมาปะ
เยอะกว่า
เยอะกว่าตอนพันมีเวิ้งเดียว
มีแค่นี้
Audio Jungle.
ดำไม่ดำเดี๋ยวเก็บให้ดู โอ้ ดำ ดำ ดำเท่าไข่แดบเลย แล้วแต่ช่วงด้วยนะคะ เพราะว่าน้องสองคนเนี้ยเขาเคยมาก่อนหน้านี้แล้ว มันดำแค่กระจุกเดียวเท่านั้น แต่อันเนี้ยดำเยอะ เราก็ต้องมาตอนช่วงที่น้ำลงด้วย ไม่งั้นก็จะไม่เห็น
ทรายดำนี่ในประเทศไทยมีอยู่
ว่า
สามที่ ที่นี่ก็คือหนึ่งในนั้น อีกที่ก็คือ พังงาเอ้ยที่ก็พังงาดีกว่า
<laughs> อีกที่หนึ่งที่ที่ไหน
มีสามที่ ที่นี่
แค่ลงน้ำเหรอ
ระนองที่ตราด
แล้วมันเกิดจากอะไรรู้ไหม
เลือกธาตุอะไรสักอย่างเดี๋ยว Google แป๊บแต่ตอนที่ผมไปตราด ตอนผมไปมันก็น้ำขึ้น แค่แบบ แอ่งๆแต่ว่าเป็นทรายแบบรถจ้วงไปก็คือเป็นทรายดำทั้งทั้งทั้งที่จ้วงอ่ะ
ทั้งหาด แสดงว่าหลังข้างใต้น้ำเนี่ยก็ยังดำอยู่
เดี๋ยวมาแล้ว
<laughs> ลองไปดูสิ
ไม่มั่นใจเท่าไหร่เลยอะ
แต่ประสบการณ์สามสิบปีแกแค่แกเกริ่นคำนี้ขึ้นมาก็เชื่อถือไม่ได้แล้วอะ
ประสบการณ์สามสิบปีที่ผมอยู่ที่นี่มานะครับ จบเลยสงสารจะเล่าประสบการณ์สามสิบปีออขัดออกใหม่แต่กล้าดูให้ว่าดำจริงเปล่า
ไหนอ่ะบังไว้ทำไมล่ะลูก
ไม่ให้ดู
อ๋อนอนตายอีกแล้ว
อ๋อมันก็เป็นสีทรายนี่แหละข้างล่างอ่ะมีแค่ข้างบนที่เป็นสีดำ
กล้าหลังจากกล้าสำรวจให้ดู กล้าไปล้างเท้าก่อน
ลายกุชชี่เลยนะ
เฮ้ยใช้กุชชี่ด้วยเหรอไม่ธรรมดานะเป็นแบบเกิดมาบนกองกอนทองต้องนอนอะไรดีๆ
นี่มันชาแนล
เฮ้ยใช้กุชชี่ด้วยเหรอเกิดมาบนกองกอนทองเกิดมาบนกองกอนทอง แทมแทม
จุกเยอะมากไม่ไหวเราก็จะไม่แปรงฟันเหมือนกันเราจะไม่ทำอะไรอีกแล้วทั้งสิ้นเราจะไม่ไปยุ่งกันในห้องน้ำถ้าเราปวดฉี่ก็คือปิดไฟหน้าบ้านแล้วก็ลงสนามหญ้าไปเลยจ้า
เรามีโอกาสตกน้ำขึ้นอยู่กับความนิ่งว่าขยับเอียงซ้ายเอียงขวาก็คือ
มันลึกเกินไปเปล่า ครูแต่หนูว่ายน้ำไม่แข็งนะ
ไม่เป็นไรกูว่ายน้ำไม่เป็นเลย
หืมอร่อย
ยัง
ดีอย่ามีคนเล่นด้วย
ตัวนี้จะเป็นมารีนาร่านะคะ
พี่คะขอ iPad ได้ไหมคะ มองไม่เห็น
แต่ตา
อันนี้จานละเท่าไหร่
เรากำลังไปไหนกันอ่ะ ไปภูเก็ต
จากพังงา
ใช่ค่ะ
เป็นชั่วโมงมั้ง
น่าจะกี่ชั่วโมงแล้วเธอ
น่าชั่วโมงครึ่งได้มั้งไปถึงถึงที่เราไป
ใช่
เปิดไม่ได้เหรอ
เก่งมาก ฮัลโหล
นับขึ้นอัพ
โอ้ย
เว้ยเก่งเว้ย เธอมีที่เกาะปะแต่เขาดึงลูกอยู่นะ
เธอก็จับลูกไว้
แล้วเขาก็หลุดเอาไว้
ไม่หลุดหรอกเธอหลุดลูกก็หลุด
เขาเรียกลูกเข้ามา ฉันตายลูกต้องไม่ตาย
อย่าเพิ่งนอนลูก
ง่วงแล้วอ่ะ
จะนอนอย่างเดียวเลยชีวิตหนูเนี่ย
กล้าหาอย่างเดียวเลยค่ะ
ว่าเป็นเล่นเลยกาบอกอะไร นอน นอนดีกว่า
กล้ารอลูกอ่ะเธอจับลูก เธอจับลูก เธอมันสูงไปมันสูงไปเปล่า
แดปเปอร์มันพัน
พี่แดบประโดดไหว
เก่งมากลูก
แดปเปอร์เวท
เธอเอาเขาลงไปด้วย
แดปเปอร์เวทแดปเปอร์เวท
อ๋อรอก่อนมี
กล้ารอมีก่อนลูกมีอยู่นี่
เนี่ยแกทางขึ้นเนี้ยสบายเลยเว้ย
คีนอะนะ
ให้นี่ดึง เวทครับ
รออ
ไปแล้วน่ะคนนั้นน่ะ
โอ้แดบแดบ
มันมันไปนู่นแล้วเดี๋ยวมันก็วิ่งกลับมา กางเกงตัวนี้ว่าจะใส่ซ้ำ แต่ว่าต่อให้ไม่ซ้ำก็ไม่มีตัวไหนจะเปลี่ยนละ
นี่ นี่ดูตัวนี้ดูตัวนี้ ตัวนี้ตั้งแต่เมื่อวาน
เอาไม่ได้แต่วันแรกที่มาเหรอ
เฮ้ย
เอาชน
เปลี่ยนบ้างมีเปลี่ยนบ้างเหอะ
สามอันนั้นคือเกาะอะไรคะ
อันนั้นเกาะยาวน้อย ยาวใหญ่ อันแรกนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเคยขึ้นมาเป็นเวลาสิบปีอันนี้คือเรียกเกาะแก้วใหญ่
<laughs> ในมือถือเปิดอะไรอยู่
<laughs> กูก็แบบ
<laughs>
แล้วก็ search ดูว่าชื่ออะไร ไม่ได้โม้เนี่ยเปิดจริง
แต่มันมีทั้งสามเกาะทำไมมีแค่สองชื่ออะ
อ่านี่เกาะแมนอ่านผิดหรือเปล่าก็ไม่
คืออะไรเนี่ยชีวิตฉันผจญไฟเห็นเห็น
เห็นตัวเล็กไหมเห็นตัวเล็กไหม
อ่า
นี่ตื่นเต้นยิ่งกว่าหมาอีกอะจะบอก
ควายเผือกควายเผือก
อ๋อไฟบุกแล้วจ้า
พี่แดบเขาอยู่ตรงนี้
อ๋อไม่ครับ
อ่า
ตัวซ้ายน่ารักดี
โอ้โอ้โอ้
ดุจังเลยพี่แดบ
ตื่นเต้นกว่าหมาก็แบบเนี้ย
แดบโกโกกะบะโก